30 กันยาที่จะถึงนี้นะครับบิ๊กกุ้งนะครับท่านพลโทบุญสินพาดกลางนะครับแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็จะเกษียณอายุราชการแล้วนะครับหลายคนก็ลุ้นอยากจะให้ท่านมีการต่ออายุราชการในสถานการณ์ที่มันล่อแหลมแบบนี้นะครับหรือว่าหลายคนลุ้นอยากจะให้ท่านมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยซ้ำเลยนะครับเราก็ต้องบอกครับว่าสถานการณ์ไทยเขมรนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีบิ๊กกุ้งนะครับเป็นหัวหอกในการยืนอยู่ข้างหน้ารักษาอธิปไตยนะครับแล้วมีบิ๊กปูนะครับผบ.ทบ.เนี่ยเป็นหลักให้อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเราจะไม่เห็นว่าเขมรเนี่ยลุกล้ำเข้ามายังไงเราจะไม่เห็นทหารตอบโต้ครับถ้าเป็นยุคบิ๊กตู่นี่ลืมไปได้เลยนะครับเอาละครับเรามาดูประวัติของบิ๊กกุ้งคร่าวๆนะครับท่านสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาครับที่โรงเรียนชุมชนบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับมัธยมก็จบจากโรงเรียนบ้านดุงพิทยารุ่นที่10นะครับจากนั้นเนี่ยเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น26นะครับหรือว่าตท26นะครับก่อนที่เข้าไปศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับเป็นจปรรุ่น37ครับศึกษาในระดับสูงที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรประจำชุดที่77เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการครับส่วนเส้นทางรับราชการนะครับเติบโตในสายทหารราบมาในสายกองทัพภาคที่2ดูแลในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหลักนะครับทำให้มีความเข้าใจในพื้นที่อย่างดีครับตำแหน่งสำคัญที่ผ่านมาครับผู้บังคับการกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3สกลนครนะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่22นะครับเสนากองพลทหารราบที่3ผู้บังคับการกรมทหารราบที่3ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่3ค่ายสุรนารีครับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่6นะครับดูแลพื้นที่อีสานใต้และผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีครับที่หลายคนไม่รู้นะครับท่านเคยมีบทบาทสำคัญในช่วงเกิดเหตุความขัดแย้งบริเวณชายแดนเขาพระวิหารในปี 2554 ด้วยนะครับก็นี่แหละครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ท่านไม่เห็นด้วยกับการรื้อรั้วลวดหนามรอบปราสาทตาเมือนธมลึกๆนะครับถึงวันนี้ท่านก็เลยได้ทีเอาคืนล้อมรั้วไม่ให้เขมรมันขึ้นมาซะเลยนะครับส่วนความสัมพันธ์ของบิ๊กกุ้งและบิ๊กปูนะครับและประวัติบิ๊กกุ้งที่ไม่ได้เขียนอยู่ในข้อมูลนะครับไปฟังจากคุณวาสนานานุ่วมครับ
พี่ช่วยเล่าเส้นทางของแม่ทัพกุ้งให้ฟังหน่อยที่เท่าที่พอจะนึกออก
คือต้องบอกนะว่าคือเนื่องจากว่าพี่เป็นทหารเราก็อยู่กรุงเทพเราก็ไปชายแดนไปอะไรบ้างนะแต่เราก็ไม่เคยโฟกัสแกเพราะว่าอาจจะด้วยความที่ว่าทหารต่างจังหวัดเราจะมาโฟกัสก็ต่อเมื่อขึ้นผบ.พลขึ้นรองแม่ทัพอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในทหารของพลโทบุญสินเนี่ยเป็นที่รู้จักตั้งแต่ลงไปอยู่ชายแดนใต้
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยช่วงที่เรามีปัญหา 3จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังการปล้นปืนปี 47 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนโยบายของกองทัพบกตอนนั้นยุคพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผบ.ทบ.ก็คือเอากำลังทหารทุกทัพภาคลงไปช่วยคือทัพ1ทัพ2ทัพ3ต้องลงไปช่วยหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทัพภาค2ก็ไปด้วยก็คือพลโทบุญสินตอนนั้นน่าจะยังเป็นพันเอกอยู่มั้งเป็นเสอะไรประมาณนี้แล้วก็ลงไปอยู่ชายแดนใต้แล้วปรากฏว่าแกเนี่ยเห็นเงียบๆนิ่งๆยิ้มอะไรก็ยิ้มนะแต่ปรากฏว่าตอนอยู่ชายแดนใต้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบคิดคือแนวคิดมีการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์อะไรเงี้ยตอนนี้เราจะเห็นว่าพลโทบุญสินเนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรนะออกคลิปคือมีคลิปโปรโมทมีคือทำตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าก็จะให้สัมภาษณ์ในเชิงนิ่งๆอะว่ากองทัพเราต้องมีแนวทางยังไงคือเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีไอเดียในเรื่องนี้อยู่แต่เพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นในหมู่ทหารเพราะว่าเป็นทหารต่างจังหวัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาลงชายแดนใต้เนี่ยก็ตรงกับบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ตอนนั้นเขาก็อยู่ทัพภาคหนึ่งน่าจะอยู่ร31มั้งได้รับคำสั่งให้ลงไปอยู่ชายแดนใต้เพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่น26ด้วยกันลงไปอยู่ชายแดนใต้ก็ยิ่งสนิทสนมใกล้ชิดคือเหมือนกับว่าร่วมรบกันอ่ะก็ยิ่งมีความใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะว่าพลโทบุญสินเนี่ยก็เป็นทหารอีสานซึ่งมีประสบการณ์ในเรื่องของชายแดนใต้ด้วย นอกเหนือจากที่เกิดกำเนิดมาในอีสานหมดเลยก็คือเขาก็โตมาถ้าเรียกว่าถ้าเรามองว่าเป็นสายนักรบอีสานเนี่ยเขาก็เติบโตมาผ่านทั้งผู้พันผู้การผบ.พลแล้วก็มาเป็นรองแม่ทัพแล้วก็ขึ้นแม่ทัพภาคที่2ก็เรียกได้ว่าถ้าเอาแค่เฉพาะในฐานอีสานเนี่ยก็ถือว่าเขาขึ้นมาตามลายเลยนะฐานอีสานเนี่ยต้องขึ้นมาแบบเป๊ะผ่านตำแหน่งผู้บังคับหน่วยเป็นคอมแมนมาจนมาถึงตอนนี้แต่เราอาจจะเห็นว่าบุคลิกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดตรงนี้พี่ว่าโดนใจคน